10:37 นาทีนะคะ เรามาคุยกันต่อกับเจาะลึกเศรษฐกิจนะคะสำหรับช่วงนี้เราไปติดตามทิศทางราคาทองคำกันนะคะ กับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ สวัสดีคุณวรุตค่ะ
สวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับสวัสดีครับคุณนงวดีสวัสดีครับคุณพีรวัตรครับ
ค่ะคุณวรุตมองทิศทางทองในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะคะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วแหมขึ้นไปเหนือระดับ 1,700 ได้นะคะ ตอนนี้ก็กลับลงมาอีกแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เรามองว่าทองน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งในกรอบครับคุณนงวดีครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจาก การเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมีสัญญาณของการ เพิ่มขึ้นของตัวเลขการจ้างงานในฝั่งสหรัฐครับ
ค่ะ
สูงกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานจะไปหนุนกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนพฤศจิกายนในระดับ 75 basis point แต่ระดับดังกล่าวก็ถือว่าเป็นระดับที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้กดดันให้ทองแพนิคหรือมีการอ่อนตัวต่ำกว่า 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มากนัก ขณะที่หลายคนเริ่มกังวลครับว่าการที่เฟดเองจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ 75 basis point เป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกันในเดือนพฤศจิกายนนะครับอาจจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจโดยรวม ของสหรัฐแล้วก็เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีสัญญาณหรือมีแนวโน้มชะลอตัวลงครับความเสี่ยงดังกล่าวยังเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามากระตุ้นหรือพยุงทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้นะครับนอกจากนี้เราเริ่มเห็นในส่วนของบรรดา ภาคหน่วยงานที่ กำกับดูแลเกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างเช่นกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับ
ครับ
มีการออกมาประเมินหรือคาดการณ์ต่อภาวะเศรษฐกิจโลกในทิศทางชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลงนะครับ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนเริ่มลดการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแล้วก็กลับมาถือครองหรือสะสมทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับจะเห็นว่า ทิศทางตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ร่วงลง วันศุกร์เนี่ย 630.15 จุดแล้วก็ร่วงลงเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันโมเมนตัมดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆเลยครับที่ยังคงประคับประคองแล้วก็พยุงในส่วนของทองคำเอาไว้นอกจากนี้ในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับวันจันทร์เลยก็จะเป็นวันหยุดในภาคธนาคารก็คือวันโคลัมบัสเดย์ครับ
ค่ะ
ครับ
ปริมาณการซื้อขาย ทองคำในฝั่งสหรัฐอาจจะเบาบางลงเพราะว่าภาคธนาคารปิดทำการนะครับแม้ว่าตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตลาดเงินยังคงเปิดทำการอยู่แต่ว่าผู้ค้าหลักๆหรือว่าผู้เทรดหลักๆก็คือกลุ่มแบงก์เนี่ยปิดทำการไปก็อาจจะทำให้ปริมาณการซื้อขายในช่วงต้นสัปดาห์นี้เบาบางลงครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะคุณวรุตถ้าดูทางเทคนิคตอนนี้ทองนี่ลงมาระดับนี้ถือว่าเสียทรงไปไหมคะ
ครับ
ค่ะ
การที่ทองหลุด 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาครับทำให้โมเมนตัมในเชิงบวกของทองเนี่ยต้องบอกว่าแค่ลดความร้อนแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามุมมองหรือโมเมนตัมในเชิงบวกเนี่ยจะยังไม่ได้เสียไปครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอความร้อนแรงของตัวราคาทองคำลดลงนะครับทำให้ทองคำเนี่ยแม้ว่าจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเราก็มองว่าทองคำน่าจะเป็นการทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ในระดับสูงครับเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการไซด์เวย์หรือเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับเพื่อปรับอารมณ์ของนักลงทุนหลังจากราคาดีดตัวหรือปรับตัวขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าค่อนข้างมากครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าราคาสามารถทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้หรือแกว่งอยู่ในกรอบนะครับเรามองว่าโอกาสที่ทองจะขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นแต่เนื่องจาก
ครับ
การที่ทองอาจจะมีลักษณะของการทรงตัวหรือแกว่งอยู่ในกรอบนะครับในช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็สามารถลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบได้นะครับโดยขายที่กรอบด้านบนแล้วก็รอซื้อที่กรอบแนวรับด้านล่าง
ค่ะ
หรือว่าถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากอาจจะอาศัยจังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเพื่อหวัง ทำกำไรจากการขยับหรือการถือต่อยาวๆครับเรามองว่าก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันสำหรับนักลงทุนทำกำไรระยะสั้นที่อาจจะเป็นลักษณะของการ
อือหือ
ลงทุนเล่นรอบจากการแกว่งตัวหรือการสวิงตัวในกรอบของราคาในสัปดาห์นี้ครับ
อือหือค่ะ
ครับผมคุณวรุตครับนักลงทุนระยะสั้นเล่นรอบนี้ให้กรอบเท่าไหร่ครับ
ระยะสั้นเลยนะครับเราให้ในส่วนของตัวแนวต้านเนี่ย 1,729 1,754 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าทองยังไม่ผ่านในส่วนของโซนดังกล่าวมองว่าอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาสะสมกำลังหรือย่ำฐานในโซน 1,683 1,657 ครับกรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยจะอยู่ประมาณ 30,100 ถึงระดับ 29,650 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
ขณะที่กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 31,350 ถึงระดับ 31,650 บาทต่อบาททองคำก็จะเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวของทองคำเนี่ย โดยภาพรวมๆนะครับเราก็ยังมองว่าแนวรับแรกเนี่ยบริเวณ 1,683 หรือแถวๆระดับ
ครับ
30,100 บาทต่อบาททองคำถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวหรือพูดง่ายๆว่าทองไม่หลุดระดับ 30,100 นะครับ
ค่ะ
การเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเนี่ยก็จะยังคงรักษาทิศทางหรือโมเมนตัมเชิงบวกได้ค่อนข้างชัดเจนครับ
อืม
อืม
คุณรู้ถ้าเป็นทองบาทตอนนี้เรายังบวกอยู่ไหมคะตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นทองคำแท่ง 96.5 ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันยัง
ค่ะ
มีผลตอบแทนที่เป็นบวกนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่าเงินบาทก็ยังมีโมเมนตัมโดยภาพรวมที่ยังคงอ่อนค่าค่อนข้างชัดเจนครับ
ค่ะ
อิทธิพลของเงินบาทที่อ่อนค่าหรือขยับขึ้นมานะครับทำให้ผลตอบแทนของทองคำแท่งในประเทศที่คิดเป็นราคาเงินบาทยังให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการลงทุนในฝั่งของตัว Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้นะครับค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่าอีกครั้ง
อืม
อือฮึค่ะ
ครับ
อยู่ที่ระดับ 37 บาท 72 สตางค์วันนี้เลยก็บวกค่าขึ้นมาประมาณ 14 สตางค์จากวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
ครับผมเอ๊ะกองทุน
ค่ะ
SPDR เมื่อวันศุกร์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับกองทุนทองคำ SPDR ที่เป็นกองทุน ETF ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
ค่ะ
หลังจากตัวเลข Non-Farm ออกมาดีและเจ้าหน้าที่เฟดออกมาสนับสนุนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ 75 basis point กองทุน SPDR ก็กลับมาขายแต่ขายประมาณ 2.03 ตันครับโดยภาพรวมสุทธิทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย SPDR Gold Trust ยังเป็นลักษณะของการซื้อสุทธินะครับ
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะเห็นเป็นลักษณะของแรงขายทำกำไรระยะสั้นครับหลังจากตัวเลขการจ้างงานที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเนี่ยทำให้ตลาดยังคาดการณ์ครับว่าเฟดจะยังคงสามารถขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point ในการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายนได้ครับ
ค่ะโอเควันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณวรุตรุ่งขำนะครับผอ.ฝ่าย